สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับ ไอ ที ทริปคอมพิวเตอร์ นะครับสำหรับวันนี้ก็ เห็นหน้าของ Google Play ขึ้นแต่อย่างเงี้ยก็คงจะเดากันออกว่าอันนี้เป็น อ่า ไอ ที Application แน่นอนแล้วครับวันนี้สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมีแอปพลิเคชัน เด็ดๆที่เรียกว่าเป็นลูกเล่นของ อ่า Google มานำเสนอให้ทุกๆท่าน ได้ รับทราบนั่นก็คือจะเป็น ตัวนี่เลยครับเป็น Short Note ของ Google อ้าวผมพิมพ์อะไรของผมเนี่ย นี่ครับผมพิมพ์ไปเลยว่า Google Keep โอเคนะครับอ่าเจ้าตัวไฟเหลืองๆนี่ถ้าลองไม่แน่ใจยังไงก็กด อันนี้เข้าไปเลยเนี่ยครับจะเป็น เนี่ยครับเป็น google dot inc นะครับเป็นของ Google เอง สำหรับเจ้าตัว Keep นี้มีประโยชน์ยังไงมั่งเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าอันนี้ก็คือจริงๆผมไม่ได้เพิ่งติดตั้งนะเป็น เจ้าตัวที่ติดมากับ สมาร์ทโฟนตัวนี้แล้ว ถามว่าโอเคไหมผมว่ามันค่อนข้างที่จะใช้งานได้ ง่ายและที่สำคัญก็คือมันอยู่กับเราทุกที่ตลอดเพราะว่ายังไงเราก็ต้องถือโทรศัพท์อยู่แล้ว อันนี้ก็เลยเป็นเหตุผลหนึ่งที่ผมคิดว่าเจ้าตัวนี้มันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์ก็เลยจะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้ทราบว่ามันดียังไงอันนี้เดี๋ยวผมขอลองเปิดเข้าไปก่อนแล้วกัน เปิดเข้ามานะครับก็จะเห็นเป็น วิดเจ็ตหรือเป็นหน้าตาของมันขึ้นมาเป็นแบบนี้ตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับจะให้มันเป็นยังไงนะครับอันนี้ก็คือให้มันเลือกเป็นตาราง มีหลายแบบไหม อ๋อมีแค่สองอันก็คือเป็นมุมมอง คอลัมน์ กับ มุมมองแบบ วิวธรรมดา โอเคสำหรับอันนี้นะครับคุณสามารถทำอะไรกับมันได้มั่งคุณสามารถที่จะ พิมพ์หลายๆอย่างเข้าไปได้หมดเนี่ยครับ แล้วถามว่าพิมพ์ค่อนข้างที่จะได้ยาวไหมยาวมาก อันนี้เดี๋ยวผมลองบันทึกให้ดูแล้วกันนะ อ่าเผอิญว่าพรุ่งนี้ผม มีงานที่จะต้องทำ โอ ที ผมพิมพ์ไปเลยว่าเป็น โอ ที นอกเวลา โอเคนะครับเตือนผมตอน การแจ้งเตือนเวลาอันนี้ผมให้เตือน วันนี้วันที่แปดพรุ่งนี้วันที่เก้าถูกแล้วผมให้เตือนตอนเวลา บ่ายโดยผมเลือกเวลาเป็น สิบ ห้านาฬิกา อ่าสิบห้าดิ สามสิบนาที โอเคครับตกลง อันนี้ก็คือผม มันจะมีเกิดซ้ำกับไม่เกิดซ้ำนี่ก็คือถ้าเราเกิดซ้ำก็คือคุณสามารถเลือกได้ครับว่าเป็นทุกวันทุกสัปดาห์ทุกเดือนทุกปีหรือว่า ผมเลือกกำหนดเองทุก จนถึงวันที่กำหนดทุก อ่า เดี๋ยวนะ ผมเว้นไปวันหนึ่งแล้วเป็นวันที่สิบเอ็ด ก็เป็นทุกสองวัน โอเคครับผม จนถึง จนถึงวันที่กำหนดก็คือวันที่ เก้า วันที่สิบเอ็ด ตกลง โอเค เสร็จสิ้น เนี่ยครับ ก็นี้ก็คือผมจะได้แล้ว และที่สำคัญก็คือ ตรงนี้ อ๋อ ไม่ต้องแชร์ เนี่ยครับ คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะใช้โน้ตสีอะไร แล้วป้ายกำกับ อ่า นะครับ ผมใช้ป้ายกำกับเป็น work ก็คือเป็นงาน และที่สำคัญก็คือผมเพิ่ม เพิ่มรูปภาพแล้วกันนะครับ ผมจะเพิ่มรูปภาพเข้าไปใน ไอโน้ตเมื่อกี้นี้ ก็คือตอนนี้ผมเลือกเป็นกล้องดำเนินการเฉพาะครั้งนี้ โอเค แล้วผมถ่ายปฏิทินเอาไว้ว่านี่เลย เก้ากับสิบเอ็ด โอเคครับผม ติ๊กถูก โอเคครับ นี่ครับ อ่า รูปยังไม่ขึ้น เนี่ยครับ รูปก็จะขึ้นมาแล้วว่า อ่า วันนี้นะ วันที่เก้านะ มีการเตือนวันที่ สิบสาม สิบสามนาฬิกา แล้วก็มีรูปขึ้นมาบอกผม ฮะ เท่านี้ครับ คุณไม่ต้องกดปุ่มเซฟ ไม่ต้องกดอะไร ก็คือคุณกดเครื่องหมายกลับไปเท่านั้น เนี่ยครับ เห็นไหม ของคุณก็จะกลับมา คุณก็จะมีโน้ตใหม่ที่เป็น short note ขึ้นมา อ่า สำหรับเจ้าคลิปนี้ถือว่าเป็นแอปพลิเคชันจดบันทึกหรือว่าเป็น short note ที่ ลิงก์กันกับ อ่า ไอ ดี ของ Google เราก็คือ ล็อกอินตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ตอนเราใส่ ใส่ อ่า อีเมลของ Google เข้าไปในเครื่องแล้ว ก็คือ เนี่ยครับ มันก็คือ ก็คือเราสามารถที่จะไปเปิดจาก พี ซี ก็ได้หรือว่าจะดูจากนี้ก็ได้ เราสามารถเลือกสีได้ตามที่ผมทำให้ดูก็คือเมื่อกี้เนี้ย เราสามารถเลือกสีเห็นไหมครับ อันนี้ก็ อ่า เมื่อก่อนนี้ก็คือผมไม่ได้เลือกแล้ว อันนี้ผมเพิ่งเลือกก็คือสีมันจะเปลี่ยน อ่า สำหรับตัวนี้ เห็นเขาบอกว่ามันสามารถที่จะอัดเสียงลงไปได้ด้วย เดี๋ยวนะผมหาดูก่อนมันทำได้ตรงไหนอ่ะ อัดเสียงเหรอ เพิ่มภาพ ทำสำเนาส่ง เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ผมขอเอาโน้ตใหม่เข้ามาดีกว่า อ๋อ นี่ไง ตรงรูปนี้นี่เองครับ อ่า วันที่เก้ามีงาน วันที่เก้ามีงาน อ้าว ซะงั้น คุณ คุณ คุณแปลอะไรเนี่ย ผมไม่เข้าใจ เนี่ยครับ คุณสามารถที่จะ คุณสามารถที่จะอัดเสียงได้จากตรงนี้ หรือไม่คุณจะวาดรูปหรือถ่ายรูปอะไรตรงนี้ครับ ตรงนี้สามารถทำได้เลยหรือไม่ แต่ถ้าเราคุณจะใส่เสียงรู้สึกว่ามันต้องใส่ก่อนแล้วถึงจะอันนี้ แล้วถึงจะกดได้นะครับ อ่า สำหรับลูกลูกเล่นของเจ้าตัว Google Keep นี่หลายๆคนก็คงจะเลิกสงสัยกันไปแล้ว หรือว่ายังสงสัยกันอยู่ อ๋อ อีกนิดนึงนะครับ สำหรับคนที่สงสัยว่า Google Keep นี่คืออะไร Google Keep นั่นก็คือเป็น Short Note ส่วนตัวของเราไงครับ ทำงานโดยกระผูกกับ อ่า โดยที่ผูกกับอีเมลของเราเอาไว้ คอยเตือนไม่ให้เราลืมได้ เมื่อมันเตือนแล้วเราก็แค่ทำตามมันไป เพื่อให้ผลมันออกมาดังตามใจ ใครที่ดูคลิปนี้ของผมแล้ว ไม่ใช้อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับ แต่ว่าผมอยากบอกจริงๆว่าเจ้าตัว Google Keep นี้ เรียกได้ว่าเป็นโน้ตที่สุดยอดของ Google อีกตัวหนึ่งก็ใช่นะสิมันเป็นของ Google นี่หว่า หลายๆคนอาจจะคิดอย่างนี้ ใครที่ไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ คลิปดีๆจากเราก็กด Subscribe Channel ของเราไว้ได้นะครับ แล้วผมไอนายจะมาสาธยายให้ทุกคนได้ฟัง สำหรับวันนี้ผมก็คงจะต้อง บายบาย สวัสดีครับ